เยอะจังเลยนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จะนับวนไปทำไมเนี่ย เดินไปซื้อขนมที่ตลาดดีกว่า
เดินออกไปเลย Action
เฮ้ยซื้อทุเรียนกินดีกว่า ไม่หลายภูเลยอ่ะ เฮ้ย ของใครอ่ะ ไม่รู้อ่ะเอาก่อน
แม่ค้าไปไหนนะแม่ค้าไปไหนนะ
ลูกค้าไปไหนนะ โอ้โห
Action
พวกแม่ค้าไม่อยู่เอาทุเรียนก่อนดีกว่าเอาภูนี้แหละภูพอดี
วิ่งปิ้ว
เฮ้ยเงินเราหายไปไหนเนี่ย เออกระเป๋าตังค์สิ ไม่มี มีชูเปียกมีไหมไม่มี ก็ขอตัวเพียงเท่านี้ทุกคนแต่การขโมยของเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นซีรี่ย์น้องเน็คพากินตอนที่ 5 อย่าลืมติดตามตอนสุดท้ายนะทุกคน บ๊ายบาย กิ้งกอง